ไปไป สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เหมียว ลักขณาสุขุสุขคนค่ะ เสร็จเปล่าก็กินพอก็อิ่ม เป็นจังไดค่ะ มาอัปเดตการออกกำลังกายของเราเป็นไงพี่น้อง จอยลงปะจอยปะ
จอยอยู่จอยอยู่
จอยอยู่นิดนึงเหลือแต่ขี้โผล่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บผักขี้เหล็กค่ะ คือเก่าเลยพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวมึงดู มึงคนนึงครับเลยเออกระจอยลงหลายเติบเลยเลย
จอยปะ สิพาพี่น้องมาเก็บผักขี้เหล็กค่ะอยู่ข้างร้าน อยู่ข้างร้านอีหลีหันไปเบิ่งนั่นร้านเฮาหันไปเบิ่งเออ อันนี้คือร้านเฮาฟังแม่ผ้าห่ม ขายผ้าห่มมือสอง แต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้จะมาเก็บหลังจากที่ เขามาห้านออกนะคะ
เออ
มาห้านไว้พี่น้องมาห้าน
หมดแดงเนี่ยมาหลายกว่าบาท
มาห้านไว้เพราะว่าขันแห้งห้านจะได้แห้งโป่งดีอันนี้ห้อยเก็บไปแล้ว มึงมีแต่ยอดใหญ่ๆเบิ่งดู เบิ่งใบขาบมัน ก็เอาได้ดิ ใบขาบมัน
อันนี้จะเอาไปยังมัน
ฮะ เก็บไว้กิน อันอันรอบนั้นส่งไปให้แม่แล้วเรียบร้อยอันนี้ก็เก็บไว้กินพี่น้อง เก็บไว้กินช่วงที่มันไม่มีไง
มันมีตลอดเด้อ
มีตลอดกระสร้างก็เก็บไว้อีกขายก็ได้
เห็นมันงามก็เก็บไว้สิล่ะพี่น้อง
เห็นเก็บเอาเก็บเอาจังสีว่ามันของเจ้าของเด้อพี่น้องของเพื่อน ของเพื่อนแต่เพื่อนบ่แพง
หางตัด
แห้งตัดแต่แห้งโปงงามแหม
หางตัดเป็นพวง
พี่น้องมึงดูยอดไป
นี่จะเพิ่นบอกตัดเหรอ
โอ้โอ้ โอ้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 นิ้วเป็นสะอ่อนเนี่ยหมดว่ะเบิ่ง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  เบิ่งดูอัวค่ะบ่
เบิ่งอยู่นี่ดิ
เอาครับผู้ลางคนไม่ได้สนใจไปเลยเนาะ
โอ้ยตายตาย
อืม เอา หมดไหมโคตรเนาะ
หาไปกินเลยก่อนช่วงนี้บ่มีงานพี่น้อง
อ่าเขาคิดเล็กกัน โอ้ยยอดอลังการนี่เลย อลังการก็ขี้เหล็กก็เป็นหมดอยู่ละ
อืม
ว้า บุ้ย สะออนไหม ฝีมือนุ่นเองนะเนี่ยนุ่นเป็นคนมาฮานเองกับมือเลยนะ
ห่านคือหยัง
ฮานก็คือ เอาหลังไปหุเสาเนี่ยฮาน
กล้วยสด
ฮะ
ห่านก็คือการ
หั่นบั่นตัด
หั่น
ตัดหรือห้อน
การที่เอามีดห่อนๆดอกฮ้อนคือหยังบ่
เนี่ย <laughs> โอ้ยจะเข้าใจยากไปได้ก็บ่ต้องเข้าใจละ ห้อนก็คือเรียกเขาลูกอมนี่เด็
เลี่ยมเลี่ยมเอา
ปลาเล็ม ห้านก็คือเขาตัดเขาฟันลงมาเนี่ยเอิ้นห้าน
อืม
ห้อนนี่ก็คือเขาตัดเอาหน่อยๆเขาไม่ได้ตัดหลายเอิ้นห้อน
อืม ภาษาอีสานมาละคำ ไปเก็บเก็บออกหมดกันพี่น้อง
เขาเก็บอันนี้ซุปมันติดปิดติดปีนิดหน่อยเนี่ย
ไปปีปีคือ
ติดปิดติดปีก็คือซุปน้อยๆ
แหลด คือแหลดตูดกัน
น้อยๆแบบว่าซุ่มอันนี้น้อยอันติดปิดติดปี คุณ อันนี้บัติปิดติดปีด้วย
หาผักขี้เหล็กไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวมีงานที่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเร็วๆนี้เขามีงานบ่
เร็วๆนี้แหละมีจ้าก็สิบสี่สิบสี่เมษาอยู่อยู่ บ้านนั่นเลิศไม่ตีเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่โกสุมก็มีเด้
เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดให้ดู อีหยัง
เพิ่นมากินตำหุ่งว่านเพิ่นว่าหลังสงกรานต์เดี๋ยวสิมาหาเด้อ
เสีย
เป็นเพลง คาราโอเกะ
เป็นเป็นร่องเป็นคาราโอเกะมั้ง
อืม
ว่าถนัดถ้าคาราโอเกะน่ะ
ขึ้นห้านเด้
ฮะโอ้ยลองในเบิร์ดมันจะมี มันจะมีคาราโอเกะ
สักสองชั่วโมงตอนนี้บ่เห็นหน้าคนถ่ายดากก่อนพี่น้องเบิ่งดากก่อน ดากว่ามันบ่มใส่เขา
เอาหน่อยลงแล้ว อ่ะถือกระตานะ
เอาก็ได้จะได้หม้อบักใหญ่หนึ่งบ่ตัวนี้
อืมว่ามันสิได้หมอนิดหน่อยว่ามันสิได้จากแกงนี่มันบ่แม่นแกงตัวน่ะ มันพร้อมขายค่ะค่ะ
กินดีดีเพราะว่ามีหนังงัวไหมพี่น้อง
แซ่บอืม มันแซ่บอะเนี่ยเด็ดเอาเลย ปีบิดเอาเลยนี่ น้ำนิดหน่อยติปีติปีจังสิ
หนังงัวอยู่บ้านเขาเจ้าไปอั่นมันมีผู้ขายหนังงัวอานี่ล่ะเพิ่นขายหนังงัว เพิ่นไปซื้อ หนังน้ำเขียงหนังที่ เป็นโตมาเลยเด้ ซื้อแล้วเพิ่นมาคั่วมาขูดแล้วก็
ซื้อทั้งโต
ต้ม แล้วมาต้มต้มเนี่ยพร้อมแกงไหม
อู้ตรงนี้ตรงนี้มะกอกนี่
หนังที่ต้มแล้วพร้อมแกงมันก็เลยแซ่บบัดนี้ ก็
หลายคน
ยำปุดๆจักหน่อย
หลายๆคนถามว่าหนังคือหยัง
หนังก็คือภาพยนตร์น่ะ
<laughs> พวกปึกกะสิมีอยู่นะก็ถามสุอันสุยางอ่ะโลด
ถามแทนคนนี่สิล่ะอย่าถามแทนคนหลายมัน
อืม
คนสั่งเด้ลางเที่ย
ว่า
อ่ะลางเที่ยเราถามนั่นถามนี่ถามแทนคน
บ่ผู้บ่ฮู้จักอีหลีกะสิมี
อือ ถามคำถามนั้นคำถามนี้เราถามแทนคนน่ะเราในฐานะเราเป็นพิธีกรเราเว้า ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้เราถามแทนคนอื่นเด้เขาก็มาสั่งเราเด้ <laughs> ลางเที่ย
ที่จริงเจ้าของก็รู้อยู่แต่ถามแทน
เออก็รู้หมดซุแนวน่ะ
ไม่เผื่อคนไม่รู้ไง
ลางเที่ย
อันนี้เช่น เอฟ ซี เฮาทั้งภาคกลางภาคหยังก็หลายเป็นบ่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเออห่านคือหยังติปิติปีคือหยังจังซี่เฮาก็ต้องแบบว่า
อืม อืม
เออให้เขาฟังเข้าใจด้วย คือจังได้เม่นเนาะ
ทุกเรื่อง
ไปยังเหมียวคือบ่เว้าลาวไปด้วยสิว่าเว้าไทยแกมลาวให้หยัง บัดนี้บางเม่นก็ว่าพูดไทยพูดไทยหน่อยฟังอีสานไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยก็สิให้เฮาเอาจังได๋ล่ะบัดเนี่ย แม่นบ่
เฮ็ดไปตามสไตล์ของเรานี่แหละ
สไตล์เฮาอยู่แต่ว่า
เพิ่นว่าจั่งใดก็ช่าง
สไตล์เฮาก็คือเว้าไทยแกมลาว
อืม
บ่แต่เก่าเป็นจังซั่นอีหลีเนาะ
เราก็รับฟังแล้วมาเราปรับปรุงแก้ไขอันใดเราแก้ไขได้เราก็แก้
ถาม ถาม อีหลีแม่นบ่ตะกี้ตะกี้นางเว้าจังซี่อีหลีบ่
แม่น
ตะกี้เป็นลูกลาวก็จริงแต่ว่าเว้าไทยแกมลาวเด้
เว้า
บอกมาแต่ใดเดี๋ยวนี้ได้ไข่เติบ
จนว่าเว้าภาษาบ้านบ่ได้ เว้าภาษาชัยภูมิได้บ่
เว้าได้แน่แต่ว่าถึงตก
ตก
ถึงตก
ตกขอนแก่น
ขอนแก่นอยู่บ่เจ้า
ขนาดภาษาบ้านเกิดเจ้าของก็ยังเว้าบ่ได้
เนี่ยซุ่มมัน
ภาษาชัยภูมิ
โลกสวยก็สิว่าลืมกำพืชมันบ่แม่นเด้มันมันมันติดสำเนียงพี่น้องแต่ว่าบ่ลืมดอกแต่ว่าติดสำเนียง ตก
เพราะมัน มันอยู่นี่จะโดน
คือจังคือจังคนอีสานไปอยู่กรุงเทพเว้าไทยก็สิตกลาวคือจังคนไทยมาอยู่อีสานเว้าอีสานก็สิตกไทย คือกัน โอ้ยตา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 ย มีพี่น้องวะ ประมาณสามสิบกว่าตัวอ่ะ
อย่างเบิ่งอันนี้
ฮะ
พี่น้องจ๋าเบิ่งอันนี้
เอาห้างนี้ไปตะมีเถอะ
มี มีแต่แถบหมด
มีใครไหม
แต่ว่าใครบ่ใครบ่รู้จัก
เอาปะ
มันลงมาอยู่ต่ำๆบ่เอาหยังมากินบ่หั่นนี่
บ่แม่นบ่แม่นว่าเอาเอาบ่ทันได้เบิดจะได้ยอดอันเนี้ย แต่ว่าจะเอาบ่ได้ ฝุ่น เอาไปอุ้ยห้างหนึ่งก็เป็นตะมีแต่สองห้างสาม
มันหลายตัวนี้มันหลาย
เอาสิเฮามีดมาหั่นอีกบ่
โอ้ยมันเอายาก
สิเก็บง่ายก็นี่บ่คะ
บ่ถ้าเฮาหั่นหั่นลงนี่มันก็ลงสาแม่นบ่ล่ะ มัน มันมีน้ำไม่ได้พี่น้องนี่มันมีน้ำอยู่แต่ว่า จั่งใดล่ะมันเอายาก ผักอันนี้ก็อยากเอาไปปล่อยเอาไปปล่อยเดี๋ยวบ่ยังจักเที่ย
พักยัง
ผักกะนองมา
ฮะ จังซี่แล้วแม่นยังพักกะน้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งผักกะนองมาหรือผักยองเปีย
เนี่ยเอาอีกแต่น้องมากก็บ่เข้าใจจะมายองแปะอีกแล้วบัดนี้
กะนอง ผักกะนองมาผักยองเปียเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง บ้านหมู่เจ้าเอิ้นอิหยัง
แต่ยองมากก็บ่เข้าใจมีผักกะน้องแปะ
ผักยองเปีย นี่ไหม นี่ไหม เอิ้นหยังพี่น้องหลายหลายเด้แต่ว่า สามัน มันหก สามันหกแล้วบัดนี้ เจ้าของสาน่ะเราก็ปล่อยไปเลย แล้วบ่ปล่อยปลาแล้วกินปลาธรรมชาติ สานี่เราปล่อยหกแต่ว่าอีกสาหนึ่งสะอาดสะอาดฟัง
ตอนนี้ยอดแข่เด้ เด็กน้อยเขาว่าเมื่อนั้นเขาเขาเอาบอลบอลเพราะแต่บอลตกลงไปเขาว่ามีแข่มัน
เขาตัวกันเนาะ เอาต้นนี้ก็พอได้เต็มตาแล้ว
เออ เอามือละตากับพ่อเดี๋ยวมืออื่นมาเก็บใหม่
เดี๋ยวมันปวงใหม่เดี๋ยวมาเก็บใหม่
ให้พี่น้องเบิ่งสิละพี่น้องสะออน หลายๆคนนี่ที่ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าบ่ได้กิน โดนแล้วบ่ได้กินค่ะไปซื้อกับแพงหลายยูโรหลายคน
อืม กิน
อันโคนนี่ได้มาจากกัน ยานะ ยานางอัน สวีเดน
กินไปไทยหลัง
กินไปไทยหลังเลยแล้วว่า
แล้วหยุด
ซื้อมา
ยายนางเราอยู่เดนมาร์กแล้วแม่นติ
ยี่เออยี่สิบโคนค่ะ คุณเราค่อนไกลไปไกลมากขี่รถถึงกับส้มหานี่สิบ่กินหยังว่ากินแต่ผักขี้เหล็กกินเหล็กมาเก็บดู
แม่นอีหลี กินแต่ผักขี้เหล็กอีหลีพี่น้อง
แต่แม่นบ่ได้ซื้อนะ ใครเป็นใคร
กินก็บ่ได้กินซุมื้อดอกก็
ใครเป็น ใครเป็นอยู่ใกล้บ้านเจ้าเจ้าสิเก็บบ่เอา
อาทิตย์หนึ่งก็อาทิตย์ละเที่ยซั่นล่ะ
ถือว่าบ่อยนะ เดี๋ยวเอาต้นนี้กันนะ ก็เอาต้นนั่นเด้อ
อาทิตย์ละ อือ
น่าจะเก็บต้นนี้แล้วก็พอ ขวดหนูจ้าห้องวักๆละ
อาทิตย์ละเที่ยก็ ก็อาหารมันก็เวียนไปเดะ ลาบก้อยต้มก็กินอยู่แต่ว่าบ่กินดู๋กินหลายก็เบื่อ
ฮะ
แกงขี้เหล็กกินป่นกินซุปเห็ดป่นแจ่วป่นนั่นป่นนี่เท่านั้นแหละอาหารอีสานบ้านเรา บ่หลายเดะ ว่าอั่น กินดู๋ว่ากินอาทิตย์ละเที่ยก็ ลางคนก็ว่าดู๋เนาะลางคนก็ว่าบ่ดู๋
แต่ว่ามันแซ่บอะแซ่บได้พี่น้องหลายๆ
เราไปลำเราบ่ได้กินเดะปีละ บ่เกินสองเที่ยนะเราไปลำ
แม่นบ่
เพราะว่ามันบ่มีผู้เก็บให้กินเราก็เห็นอยู่ล่ะมันบ่มี
แล้วก็เฮ็ดยากพร้อมต้มกับเบิดมือเนาะ
ต้มสองสองน้ำพู้นเนาะ
แต่ก็ต้มโดนเพราะมันไม่รสชาติจังไดเอาบางคนมันก็กิน อันนี้ยันผักอื่นมันก็กินมันมีรสขม
มีผู้บ่เคยกินอยู่ตินี่ภาคอื่นก็กิน
มันมีรสขมนะคะ มันออกขมเขาต้องต้มเอาน้ำขมมันออกพี่น้อง
อืม แน่บัดไปสั่งก้อยก็สั่งขมคั่น
พอได้ที่ขึ้นต้มมันน้ำขมมันออกดิ
วันนี้ก็ต้มกับน้ำขม
ยากอะไรก็ว่าต้องกิน บะแม่มันขมคนละอย่างอันนี้ อันนี้มันขมกินลิ้นไหม
อืม
อันนี้มันขมค่ะอีหลีไหมแต่ว่าก้อยมันขมแซ่บ แต่ว่าดีต้นนี้บ่มีหมดว่ะ
ตอนนี้ก็บ่มีใครอยู่เด้อ
พี่น้องว่า ยอดอ่อนว้ารั่วอยู่แดงจึงจึงอันนี้ขี้เหล็กขาวขี้เหล็กแดงเนี่ย
พอละ เอานี่นะ
ใส่
ถ้าขี้เหล็กแดงให้ขี้เหล็กขาวเอิ้นขี้เหล็กคือกันหมด
ไป
เอาเอาละ
ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย แห้งแหล่แต่ยังมาตากแดด ได้แล้วค่ะพี่น้องนี่นะคะ เต็มตามือกึกยัดลงซื้อเดียวที่จริงหลายก็นี่เด ยัดลงแบบอัดแน่นด้วยคุณภาพเลยอันนี้ก็จะได้ประมาณหม้อหนึ่ง เดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวว่ามันหิวมาได้ได้มันแรงถึงนะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ร่มจามจุรีใหญ่นะคะ
ตีนเป็ดต้น
ฮอน
พอแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง
ที่
YouTube เหมียว ลักขณาด้วยค่ะเด้อพาพี่น้องมาเบิ่งสุดอกว่าเออข้างร้านนี่มันมีอหย่างแน่พี่น้องผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามก็มาได้ด้วยจ้ะเด้อยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะร้านของเราก็จะเป็น บ่ได้เงียบเหงาเลยเลยพี่น้องมีร้านลาบ มีร้าน เยอะแยะเลยค่ะ สำหรับผู้ใดที่ผ่านมาเส้นนี้ เส้นนี้เส้นไปอีหยังก็มันผ่านไปไสได้ก็เส้นเนี่ย
เขาไปวัดน้องกูนหั่นล่ะ
บ่พูดถึงว่ามันทะลุไสได้
บรบือกุดลังไปได้หมด
บลบือกุดลังไปได้เบิดเลยนะคะเส้นนี้
มันเป็นเส้นทางลัด
ผู้ใดอยากไปว่าเออมันเป็นเส้นทางลัดไม่ต้องเข้าโกสุมนะ ไม่ต้องผ่านโกสุม นะคะพี่น้อง
ทางนี้ตำรวจพี่น้อง
ไว้ <laughs> คือวางซาน
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะ
วันนี้เราไปแล้วค่ะบ๊ายบาย